สวัสดีแฟนเพจสมาชิกนี้ก็มายืนอยู่ที่จุดชมวิว เป็นสกายวอล์กนะ เบตงจังหวัดยะลานะครับ วันนี้เองนะสกายวอล์กในพื้นที่นะฮะว่ามีความคืบหน้าไปประมาณไหนแล้วนะครับ ในขั้นต้นนี้นะฮะก็ การก่อสร้าง โควิดนี่เองนะครับ การก่อสร้างก็ต้องชะงักไปบางส่วน เพราะว่าในเรื่องของการ สร้างนะครับ แต่ก็ภาพโดยรวมตอนนี้นะครับ ก็ บางส่วนให้กับได้แล้วข้างหลังผมนะครับ ตอนนี้เองก็เป็นทะเลหมอกตอนนี้เป็นแสงแรกของ อาทิตย์ยามเช้านะครับ ในพื้นที่นะครับ เราจะไปดูว่าบรรยากาศตอนนี้เองจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับสกายวอล์กนะครับ จุดชม ทะเลหมอกไอ ลาอยู่บนพื้นที่นะครับ สูง กว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2,038 ฟุตนะครับ ซึ่งใช้งบประมาณประมาณ 91 ล้านบาทในการก่อสร้าง เป็นเหล็กรูปพรรณที่มีความสูงประมาณ 4 ครับ สามารถทิวทัศน์ในส่วนของ ทะเลหมอกได้ทั้งหมดก็ 360 องศานะครับ ในขณะนี้การก่อสร้างก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับ ประมาณ 78 เปิด รองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณปลายปีนะฮะ พร้อมๆกับสนามบิน นะครับ นี่นะครับแสงแรกนะครับของ พื้นที่อำเภออัยเยอร์เวง อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ก็จะเห็นนะครับ การก่อสร้างโดยรวมนะครับก็ เป็น ลักษณะของที่ยื่นออกมานะครับ จากตัวฐานนะครับ ตอนนี้เองที่ผมมาก็ยัง ไม่ว่าจะเป็น แต่ว่าการใส่อาจจะไม่ค่อยดีที่ผ่านกระจก เพราะว่าด้วยความหนาวอาจจะมีในส่วน หมอกนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนว่าในส่วนของการเดินในพื้นที่ยังไม่สามารถเดินได้ต้องมีการใช้ เขาเรียกว่าที่ รองพื้นเพื่อการถลอก นะครับ เป็นไง
อุ้ยตื่นตั้งแต่ตี 4เลยค่ะพี่บาสมารอแสงแรกนะคะของเช้าวันเสาร์วันที่
เหรอ
29 นะคะสิงหาคมค่ะ
29 วันนี้ใช่ไหม เป็นไงบ้างเมื่อคืน
เมื่อคืน
สัญญาไว้ว่าจะมาด้วยมากับคณะตอนนี้คณะก็มา
ค่ะ ขับรถทันนะคะ
ทัน ตื่นประมาณ
ตี 4
4:30 4:30ล้อหมุน ที่นี่มันเป็นยังไง
ค่ะ ก็จุดชมวิวแห่งนี้นะคะมันจะ เลยนะคะว่านะคะก็จะมีแต่หมอกค่ะ
ก็เห็นเลย
ปกติจุดชมวิวด้านเก่าก็คือจะอยู่ฝั่งโน้นเต็มเลยนะคะถ้าเราสามารถถ่ายกล้องไปได้นะคะ
ก็เป็นที่เก่าก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็ จะเปิดปกติเลยค่ะค่ะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นสกายวอล์กซึ่งเป็นสถานที่ใหม่เดี๋ยวจะมีค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นครั้งที่พี่โรสได้มาที่นี่บ่อย
เดือนนี้ประมาณ4ครั้งแล้วค่ะ
สี่ครั้งแล้วความเปลี่ยนแปลงของการสร้าง
ค่ะ
ก่อสร้างสกายวอล์กที่เป็นไงบ้างเดี๋ยวเราให้กล้องหันไปดูหน่อยว่าโครงสร้างตอนเนี้ย ก็มีว่า
ก็ 95% แล้ว คือเราคงได้ใช้แล้วได้เปิดให้บริการให้นักท่องเที่ยวแล้วนะคะซึ่งก็มีโอกาสได้มาเพราะ ตรวจดูแลความเรียบร้อยนะคะใช่ในเรื่องของ
มาอยู่เรื่อยๆ
การก่อสร้างเองก็ดีหรือว่าการมาตรการป้องกันโควิดของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ตรงนี้เองที่เห็นเนี่ยก็จะมีในส่วนของบันไดใช่ไหมมันมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดที่เป็นเราจะเดินขึ้นมาประมาณ3ชั้น
3 ชั้น
ค่ะแล้วก็จะมีต่อขึ้นไปอีก3 ชั้น
6 อีก
มีมินิมาร์ทมีช็อปต่างๆอะไรด้วยจำหน่ายที่นี่ค่ะ
หมอก มันเหมือนเขาเรียกว่าเมืองแบบเป็นสวรรค์เนี่ยสวรรค์
ค่ะ ใช่
มี อะไรนะ
กลุ่มของเราใช่ไหมคะดินแดนสวรรค์บนดิน
สวรรค์บนดินอะไรนะ นี่ไงเหมือนอย่างสวรรค์เลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ค่ะ คือ น่าแปลกใจก็คือว่า365วันเราสามารถที่จะชมหมอกได้ทุกวันเลยค่ะพี่บาส
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หน้าร้อนหน้าหนาวนะคะเราเห็นหมอกทุกวันเลย
ที่นี่มันสูงกว่า เนี่ยถ้าเราอยู่ยืนอยู่บนนี้นะเราแทบจะไม่เห็นยอดเขาไหนแล้วเนี่ย่
ใช
นี่แทบจะสูงสุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะให้ดู นี่ไงที่น้องรถบอกเมื่อกี้ก็คือว่าในส่วนของที่ชม จุดเก่าตรงนั้นใช่ไหม
ที่ เป็นจุดดั้งเดิม ของอายุเว
รอบๆนี้คือ360องศาจริง
360 องศาค่ะท่านหมุนรอบตัวเองนะคะจะเห็นแต่หมอกทั้งนั้นเลยค่ะ
เนี่ยมองไปตรงๆข้างหน้าเลยเราจะเห็นพระอาทิตย์ แสงแรกนะพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ค่ะทางทิศตะวันออกค่ะตะวันสวยงามเลยนะคะต้องมาสักช่วงประมาณให้ถึงที่นี่ประมาณ6
ใช่ไหม
นาฬิกาจะเริ่มเห็นหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามพอดีค่ะ
ใช่ไหมพระอาทิตย์ที่สีแดงเหรอ ใช่ไหม นะฮะ
ชัดเจนค่ะพี่
ชัดเจนมากแล้วครับกลมดิ่งเลย
ค่ะ
เนี่ยก็คือต้องมาให้ถึงประมาณ 6:30
ประมาณ6 โมง6 โมงครึ่งประมาณนั้นค่ะ
6:30จะเห็นแสง
วันนี้หมอกสวยนะคะดูหมอก
เย็นนะเย็นวันนี้เตรียมตัวมาดีมากเตรียมตัวมาดีมาก
ใช่ อากาศก็ไม่เกิน25องศานะคะตอนแรกนึกว่าจองตั๋วไปเชียงใหม่ค่ะพี่บาสทำไปทำมาเช็คอินกลายเป็นอยู่เบตง
ตัวนี้
ค่ะ
เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวมากันอยู่เรื่อยๆ ไม่แต่โควิดพื้นที่
จะมีมาตรการป้องกันอยู่ด้านล่างโดยทุกคนจะต้องสวมแมสนะคะแล้วก็ทำการคัดกรอง
สแมส เราก็ใส่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ เนี่ยมีเสียงมีอะไรเสียงดังฟังชัดเราก็เลยต้อง
ค่ะ ใช่
ถอดออกนิดนึงนะครับ
ปกตินะคะในภาวะปกติคือเราจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ซึ่งก็คือคนไทยแทบจะไม่มีที่ยืนเลยค่ะ
ที่นี่
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณแทนจะไม่มีที่
ไม่มีที่เลยนะคะจุดเก่าดับพังโนนค่ะ
นะฮะ เราลองไปดู บริเวณ การก่อ ในมุมอื่นๆตรงไหนที่พอจะมี น้ำบ้างไหม
โอ้ไอหมอกมาเลยค่ะพี่บาส
นี่หมอกกำลังมานะ
ค่ะ
หมอก
ตรงนี้คือเป็นจุดยื่นที่เรามาชมวิวส่วนท่านใดที่อยากจะ ขึ้นไปชั้นต่อไปได้
ได้เลยนะ
ก็จะเห็นหมอกสวยงามเหมือนกัน300
ไอ้6 เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก
มาก ใช่ค่ะ
หรือว่าเราลองขึ้นไปดูไหม ในชั้นที่6จะให้แฟนเพจได้เห็นนะครับบรรยากาศว่าชั้น6เนี่ยบรรยากาศมันจะสวยงามขนาดไหนเพราะตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่3ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปหน่อย เราจะได้ดูความคืบหน้าไปด้วยในส่วนตรงนี้ เขาเรียกยื่นที่เขาเรียกอะไรเนี่ย
เป็นจุดชมค่ะพี่ค่ะ
ออกมาในส่วนนี้ก็เพราะจุดนี้เองแทบเกือบจะ 100%
ใช่ค่ะ
เกือบ
โครงสร้างนิดหน่อย
โครงสร้างใช่ไหมครับเสียดายวันนี้ถ้าเรามาเจอทางเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่รับผิดชอบตรงนี้เราจะได้ถามเขาด้วยนะ
จริงๆเราจะมีลิฟต์ขึ้นด้วยนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยค่ะ
ฮะ อ๋อ
เพราะว่าเดินขึ้นมา3ชั้นนี่ปวดเข่ามากเลยค่ะพี่บัส
<laughs> เมื่อย
ถ้า 6ชั้นนี่คง นอนดึกค่ะนอนดึก
นะ ฮะการก่อสร้างเองตอนนี้ลิฟต์เองก็ยังไม่เรียบร้อย ลิฟต์ขึ้นได้ยังครับ พอจะขึ้นได้ไหม
ใจเย็นค่ะพี่ใจเย็นค่ะ
แต่อย่าพิงกระจก
อ๋อโอเค พี่ในส่วนภาพรวมตรงนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ผมว่าเกิน80แล้วครับ
มา ขึ้นไปดูชั้น6แล้วไปดูว่ามันสูงขนาดไหน ว่าละ ตรงนี้เองในส่วนของภาพรวมตอนนี้เป็นยังไง
80%แล้ว
เกิน 80% ละ
ครับนะครับ
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
ต้องลดกลัวความสูง
อย่าพิงกระจกนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ซีล
แล้ว เดี๋ยวเราจะทดลอง โอ้ ลิฟต์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น6เลย
ใช่ครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงนิดหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้
นะครับ
ก็คืออยู่ในช่วงของติดตั้งอยู่
อ๋อ ติดตั้งอยู่
มีการเก็บงานก็น่าจะประมาณอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็จะเสร็จ
ใช่ครับ นี้ยังไม่ได้ซีล
ลบนะ
อันนี้ชั้น5
นี่สูงกว่าภูเขาที่เราเห็นทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ อันนี้จะขึ้นทั้งหมดละ
นี่ก็คือชั้น6นี่คือ
สุดครับนี่เลย
สามารถรองรับ ประมาณกี่คนเนี่ยต่อเที่ยวต่อ
10 กว่า
โอ้ ทำงานเหนื่อย เจอนักท่องเที่ยวกันเยอะเลย ว้าว โอเค ผักนะครับโอเคขอบคุณครับ เป็นในส่วนของคณะที่มาเยี่ยมชมที่เราเจอเมื่อคืนนะครับก็มาเจอกันอีกเคนี่เราได้เจอแล้วพี่ประโมทสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ดูสวยๆหน่อยเป็นไงบ้างพี่วันนี้ได้มาดูคณะมาดูแล้ว
ก็ จริงๆแล้ววันนี้คือ เป็นการมา
เป็นไงบ้างวันนี้
ติดตามความคืบหน้าของการก่อสร้าง เยเวนนะ
ทางคณะมาดู
ครับก็เป็นคณะ เราคาดหวังว่าหลังจากนี้ก็คงไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ ตอนนี้สิ่งที่สกายวอล์กตอนนี้ความคืบหน้าน่าจะประมาณสัก 80% นะครับ ประมาณไม่คงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เช้านี้ถือว่าอากาศดีมากนะครับเรามาเจอบรรยากาศของ
ครับ
เห็นแสงอาทิตย์น่าจะเป็นวันแรกๆเพราะช่วง
แสงแรกของ
แสงแรกแสง มองไม่เห็นเนื่องจากอากาศมันปิด ที่สำคัญก็คือทะเลหมอกน่าจะสวยที่สุดในประเทศไทย
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจแทน พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้มีโอกาส ใจรออีกไม่นานนะครับก็คงจะมีการเปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการ มีนักท่องเที่ยวเขาคอมเมนต์มาเช่น ครับ แผงกั้นอาจจะ
แผงกั้น
ดูสูงไปนิดนึงแต่เพื่อความปลอดภัยก็
สูงไปใช่ไหมครับ และส่วนในภาพโดยรวมที่เราเดินออกไปเนี่ยหลายคนอาจจะนะฮะไปตรงที่เดี๋ยวจะให้กล้องแพนไปดูว่าในส่วนของ เดินดู
เดินครับกลัว
เลยครับแต่ว่าพอมองออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับมัน
คือจริงๆแล้วณจุดพีคที่สุดก็คือจุดที่เป็นกระจก
ครับ
นะครับแต่วันนี้คือมันมีฝ้าเยอะทำให้เรา ความตื่นเต้นก็หายไปหน่อยนึง
ครับ
แต่ว่าจุดที่พีคก็คือ เราเทควิวออกด้านหน้าด้าน อันนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับ
แล้วหมอกที่นี่เองมันแตกต่างจากที่อื่นมากไหม
ปริมาณมันเยอะมากนะสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ถ้าเราไปที่อื่นเช่นเราไปที่ทางเหนือเนี่ยก็ผมว่าก็ไม่ถึงขนาดนี้
ครับ
นะครับไม่ถึงขนาดนี้ แล้วก็ อดใจรอนะครับคงอีกไม่นานน่าจะเรียบร้อยครับ
ในส่วนตรงนี้เองในเรื่องสนามบินเองก็เห็นว่าเขาทำควบคู่กันไป
สนามบินก็กำลังดำเนินการ นะครับก็เป็นสนามบินของ อำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวเป็น สถานที่บริการนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านแม่ทัพเองก็เดินทางมาดูความเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ เป็น ท่านแม่ทัพก็คือในเรื่องแรกเลย
ครับ
ก็คือการดูแลว่ามาตรการรักษาความปลอดภัย หมายผู้รับผิดชอบในการดูแลพื้นที่ คือในประการที่2ก็คือการ วางระบบการ
โควิด
ใช่ครับเพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมีการปฏิบัติตามแนวทางที่ทางเจ้าที่กำหนดซึ่งช่วงนี้ การแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่เพราะนั้นก็เลยต้องมีมาตรการในการคัดกรองตั้งแต่จุดจอดรถด้านล่างนะครับแล้วก็มีการ แจกสติ๊กเกอร์แยกเป็นกลุ่มๆคือเป็นการแยกกลุ่มก็คือ
หมายความว่า เราคัดกรอง
การ จะขึ้นมาณจุดชมวิว
อ๋อหมายความว่าจะปล่อยมา
ใช่เช่น
อ๋อ
สีแดงสัก60 คน
ครับ
สีเหลืองสัก60 คนและเราก็ปล่อยเข้าไปทีนี้พอเราดูว่ามันแน่นเกินไปก็หยุด
อ๋อ
แล้วก็ คอยประชาสัมพันธ์เพื่อให้ ออกมาเพื่อให้คน
เพื่อให้คนรอบต่อไป
ใช่
ไหมฮะ
คือเชื่อว่าถ้าจุด ชมวิวตรงนี้เสร็จเรียบ ปัญหามากการจัดบัตรคิวก็คงจะต้องจำเป็นต้องใช้อยู่
ยังคงอยู่
เพราะเชื่อว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามาเป็นจำนวนมหาศาล นักท่องเที่ยวก็ยังคงมาณจุดชมวิวเดิม วันละ
ชมวิวเดิมก็คือในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวจะให้กล้องไปดู
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ก็ยังเป็น
ตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนก็คือใช้ตรงนี้ในการดู
คืออนาคตก็ยังใช้อยู่แล้วก็เพิ่มตรงนี้ขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง
เป็น2จุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ จำนวนค่อนข้างเยอะครับก็เป็น
ฮะ
ไปตามนโยบาย ที่ได้มอบหมายกับทางสอบต.จะทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว
ในส่วน
โครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจเนี่ยมันมี3เมืองใหญ่ๆ
ฮะ ครับ
เมืองโกลก เนี่ยเป็นการส่งเสริม แดน
ครับ
เมืองเบตง เป็นการส่งเสริม อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแล้วก็เมืองหนองจิกเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรเพราะฉะนั้นในเมืองเบตงเนี่ยทางพยายามที่จะ ทำโครงการที่จะสามารถ การใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสกายวอล์กหรือไม่ว่าจะเป็น สนามบินเบตง
ครับ
ล้วนแต่เมกะโปรเจกต์ที่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ตรงนี้เองหลายคนมองว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงมากเหมือนสกายวอล์กที่เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในระดับอาเซียนเลยในเรื่องของความสวยงามและก็ความยิ่งใหญ่ ไอ้ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเนี่ยมันจะก้าวผ่านอะไรไปได้หลายอย่างไหมฮะ
ทุกคนอยากจะอยู่อย่างมีความสุขเนี่ย ทุกคนต้อง และเชื่อว่ากลุ่มที่ยังคิดที่จะใช้ความแรงเขาก็ต้องสลายตัวไป นะครับเพราะว่ามาวันนี้สิ่งที่เป็นความต้องการของชาวบ้านก็คือปากท้อง
นี่คือความต้องการของชาวบ้านเห็นได้ชัด
คุณภาพชีวิต แน่นอนครับ
อ๋อ
คือเราเห็นบรรยากาศข้างล่างไหมครับ
ครับ
ตรงนี้คือ ที่ดีที่สุดอย่างน้อยๆคือมาเปิดแหล่งท่องเที่ยวตรงที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้เขามีอาชีพบางคนมาเปิดร้านขายของขายกาแฟบางคนก็มาบริการรถรับจ้างมาเป็น
มีรายได้ขึ้นมาเลยโดยปริยาย
คือ ล้วนแต่เป็นรายได้ของชุมชนทั้งสิ้นเลยอันนี้ก็คือ
อืม
ของจริงชีวิตจริงก็คือเราต้องอยู่ได้
อืม
นะครับ
เหมือนบางสิ่งบางอย่างเหมือนท่านโฆษกพูดเหมือนแม่ทัพท่านพลโทพงศักดิ์พงษ์สวัสดิ์เคยเปรยๆว่าเดือนหน้าจะมีอะไรดี กับ
คือ
พวกนี้
ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าท่านแม่ทัพเองท่านห่วงทุกเรื่อง ตอนมาเป็นแม่ทัพจนบัดนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำยังไงให้เราสามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้
อ่า อืม
ทำยังไงจะแก้ปัญหา ได้ทำยังไงให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี
อืม
แอดมินจำโครงการกาแฟได้ไหมครับ
อ่าเราเคยมากันที่นี่แล้ว
เบิกฟ้าจากล้านนา
ครับ
พากาแฟหลบแดนใต้แล้วก็มาเปิดสักการะกันที่นี่
อ่า
นะครับตอนนี้กาแฟชุดแรก 200,000 ต้น
ฮะ
ถูกแจกจ่ายแล้ว
ถึงมือหมดแล้ว
ถึงมือเรียบร้อยรอเก็บเกี่ยวผลเรากำลังผลิตเพิ่มเติมอีก 200,000 ต้น
ชุดใหม่
ชุดใหม่ครับกำลังเพาะอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนยะลา
อ๋อ ครับ
ชุดนี้ก็ ความก็รับต่อไปอีก
แสดงว่ามันจะเข้ากับบรรยากาศตรงนี้มาก
ลอง คิดดูบรรยากาศ
ฮะ
เหมือนเราอยู่เมืองนอกหนาวๆนั่งจิบกาแฟสดๆอุ่นๆกลิ่นหอมกลุ่นไม่มีอะไรที่วิเศษหรือ
ฮะ แล้วก็แฟ
เป็นกาแฟที่เราปลูกเองในพื้นที่ของคนในพื้นที่
พื้นที่ อ๋อ
ขายเองกินเองไม่มีอะไรที่วิเศษกว่านี้อีกแล้วครับ
โอ้โห นี่นะครับฟังแล้วนี่นะครับ แต่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วหลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้ว
คือ ใช่คือท่านแม่ทัพเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า ก็ตามนะครับ
ครับโหด
โหดแต่ว่าท่านเนี่ยมีความท่านใจดีมากแล้วก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนจริงๆผมเองเนี่ยจะ
ใจดี ครับ
ผมมีโอกาสใกล้ชิดกับท่านบ่อย
ครับ
ทำไมชาวบ้านอยู่ดีกินดีอันนี้คือเป็นหัวใจของท่าน
คือนักรบมาทำการเกษตรตอนนี้
นะครับ ใช่คือจริงๆผมว่าอีกจุดหนึ่งที่ท่านแม่ทัพท่านมองจุดนี้ขาดแต่เพราะว่า
อ่า
บ้านท่านเป็นเมืองท่องเที่ยว ก็คือสมุย
อืม ครับ
การท่องเที่ยว งานเพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต่างกันแต่ว่ามันเป็นคนละบรรยากาศแค่นั้นเองถ้าเราสามารถที่จะบูมการท่องเที่ยวของเบตงได้เนี่ยเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็จะอยู่ดีกินดี
อืม อืม ท่านโฆษกพูดนี่แสดงว่าท่านมอง
ผมว่าเป็นความได้เปรียบที่ท่านใกล้ชิดกับการท่องเที่ยวมาตลอดทั้งชีวิตนึกไหมฮะ
อ๋อ
ท่านก็มองรู้เอ๊ะถ้ามีตรงนี้ และต้องมีตรงนั้นอีกเช่นตอนนี้ในเรื่องของ ชุมชนในพื้นที่เนี่ย
ครับ
บ้านปลาบ้านไก่มิตรอาหารพื้นบ้านโอ้เยอะแยะไปหมดแล้วก็พอมา
อืม
มีจุดชมทะเลหมอกที่วิเศษแบบนี้เนี่ยผมว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็นจุดที่จะถ้าเป็นภาษาทางเศรษฐกิจก็คือเป็นการทะยานบินขึ้น
โอ้โห
อีกไม่นานเกินรอ
อิจฉาคนพื้นที่นะ
อิจฉาครับอิจฉา
มาเห็นอย่างนี้เลยจ้ะ
อิจฉาอิจฉา
มาก็มาจาก
ขอติดตามผมขึ้นมาดูความ
ฮะ
คืบหน้า พื้นที่อื่นได้รับทราบแล้วก็
มีเคยดูเรื่องการท่องเที่ยวของภูมิภาคอื่นที่ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เราจะมีโอกาสได้ คนไหนแล้ว
เดี๋ยวนะคุยกับหมอขวัญ
เดี๋ยวเราจะลองไปถามพวกพี่ๆที่เข้ามาเที่ยวดู
ถามความรู้สึกหน่อย
นะครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวที่บ้านทำท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
พี่หนิงขอ ว่าได้เห็นวิว ของภาคของการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะค่ะ องนะคะ นะคะแล้วก็พี่ทำเกี่ยวเรื่องท่องเที่ยวแล้วก็ปีที่ผ่านมาก่อนโควิดอ่ะ พี่ทำ พานักท่องเที่ยวจากจังหวัดระนองนะคะไป เที่ยวในภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานแต่ไม่เคยลงมาภาคใต้เขากลัวแต่เขาอยากมานะเขาอยากมาเพราะว่ามัน เขาบางคนไม่เคยมาเลย อยากมาทางนี้
เหลือแค่3จังหวัดเนี่ยใช่ไหม
อะไรก็สวยแบบ ออกมานะแล้วก็เหมือนไอ้สกายวอล์กเนี่ย แล้ว
แต่ว่าไม่กล้ามา
ไม่กล้ามา
เอาไหนๆก็มาแล้วบอกหน่อยมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานมานอนนี่คืนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเอาจริงๆเลย
ความรู้สึกใช่ไหมคะ มัน ไม่มีความรู้สึกปลอดภัยมีความรู้สึกว่า ทุกคนสามารถมาได้แล้วก็มาแล้วเที่ยวแล้วก็มีความสุขที่นี่ก็ดีมากๆเลย
หรือเชื่อไหมว่านี่คือยะลานี่คือเบตง
ไปที่อื่นแล้วมันไม่สวยเท่าที่นี่อ่ะ
เหมือนทะเลหมอกเชียงใหม่ก็ เพราะว่าหมอกไม่เยอะเท่านี้
ใช่หมอกไม่เยอะเท่าที่นี่เลยแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นไงพี่ยังอยากมาอีกหลายๆครั้งเลย
ในฐานะที่
ค่ะ
เชิญชวนคนให้ ยังไง
ค่ะ พี่มาจากที่อื่นนะคะมาจากจังหวัดระนองแล้วก็พี่ไปเที่ยวทั่วประเทศไทยมาแล้วแล้วก็พี่ ไปที่อื่นมันไม่บริสุทธิ์เท่าที่นี่ใช่ไหมมันยังเป็นธรรมชาติมากทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่ เพียวๆเลยอะนะ แล้วมาแล้วมันประทับ แล้วก็คุ้มเวลาที่มา คุ้มค่ามากเลยนะคะแล้วก็ มัน มีความสุข เหมือนกับว่าเรามาใช้ทำงาน แล้วก็เราสามารถ ที่จะเอา ทำอะไรที่ว่าเติมเต็มให้กับชีวิตเรา
ชาร์จพลัง
ชาร์จพลังให้
มีชีวิตชีวาขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นนะคะ
โอเค
แล้ว เพราะว่า
มาลองสัมผัสดูนะ
มาสัมผัสของ จะได้ มีการพัฒนาขึ้นแล้วก็ พอทุกคนมาเห็น มาพูดไปบอกต่อว่า เรามาแล้ว ความสุขมันมีความปลอดภัยอ่ะไม่เหมือนข่าวที่ออกไปอ่ะ ไปมันไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยเยอะๆนะคะ
นะครับโอเค ก็จะให้ดื่มด่ำนะฮะดูกับบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว เรื่องส่วนของครับก็จะเห็นเป็นปุยฝ้ายนี่นะฮะก็จะมีความสูงมากๆนะครับ ไปกับบรรยากาศไปบางพางนะครับช่วงนี้ก็ น่าจะเช้าอย่างนี้นะครับก็ทักทายนะครับผู้ที่เข้ามาก็สวัสดีทุกคน ครับ บรรยากาศดีมากค่ะใช่ครับบรรยากาศดีมากสวยงามมากนะครับแบตานะเนี่ยแบตาแน่นอน ว้าวสกายวอล์กใช้ได้แล้วเหรอคะ ยังใช้ไม่ได้ครับตอนนี้แต่ว่าเป็นในส่วนของการเปิดให้กับคณะต่างๆนะฮะที่มาดูความคืบหน้าเพื่อที่จะนำ คืบหน้าเนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาเที่ยวก็จะเป็นใน ดูในที่เดิมแต่ตรงนี้มาได้ก็ขึ้นได้เฉพาะเป็น ต้องขอที่นะครับ ก็ถามมาว่าพี่โรสเสียงใสตั้งแต่เช้าเลยพี่โรส เสียงใสไม่สูง สวัสดี สวยมากๆนะครับสวยมากๆครับผม สวัสดี ที่เข้ามานะครับก็จะให้ดูบรรยากาศ
ท่าไหนก็ได้ตามสบาย
นะฮะ นี่เองนะครับก็เป็นเวลาประมาณ38 37 38นะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาอยู่ระดับสายตา พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาสู่ระดับสายตา นะครับในส่วน ตอนนี้เองเขาก็เปิดให้ขึ้นเป็น สำหรับผู้จะเดินทางมาก็สามารถที่จะมา เพื่อขอขึ้นมานะครับก็ได้บ้างแต่ก็ยังไม่เยอะเพราะว่าในส่วนของการก่อสร้าง ประมาณสัก 70-80% นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็จะปล่อย ให้ แฟนเพจนะครับได้ชมบรรยากาศไป เรื่อยๆนะครับ นะครับ นะครับทะเลหมอกมีให้เห็นทุกวันนะครับ จะแตกต่างที่นี่ทะเลหมอกจะมีให้เห็นแทบจะทุกวันนะครับถ้าเป็นในพื้นที่อื่นอาจจะเป็นบางว่าพื้นที่ ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงเนี่ยด้วยความ อุดมสมบูรณ์ของทางธรรมชาตินะครับป่า นะครับเขาอะไรเงี้ยนะครับยังมีความเป็นธรรมชาตินะครับเยอะมากนะครับ สวัสดีน้องต้นข้าวด้วยนะครับบอกว่าอยากมาใช่ไหมฮะสวยมากค่ะนะครับสวยมากๆครับ อ่านย่อๆคุณ SO นะฮะบอกว่าสวยมากๆสวยนะครับสวยมากๆครับ ฝาก แฟนเพจกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับ ให้ได้รับรู้รับเห็นได้เห็นนะฮะว่าพื้นที่ สวยมากๆครับตอนนี้สวยงามมากๆก็ ในส่วนของทะเลหมอกเองพื้นที่ที่ จะพื้นที่ในส่วนของทางทิศ ส่วนของที่เป็นในส่วนของ หมู่บ้านปิยมิตรนะครับมองเห็นไปไกลๆนู้นนะครับก็หมอกอาจจะจางๆแต่อาจจะมองจากทางฝั่งนู้นมาเองก็อาจจะสวยงามนะครับ
พื้นที่เลยอะยืนนิ่งๆนะพี่
นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเราจะลงไปตรงจุดที่ รับประทานอาหารซึ่งถ้ามาที่นี่เองนะครับเช้าๆ ก่อนที่จะขึ้นมา ไกล วันนะฮะก็จะมีอาหารเช้า โดยเฉพาะในเรื่องของข้าวยำนะครับข้าวยำหรือจะเป็น จะอร่อยเราอาจจะมีการไปจัดทอล์กตรงนู้นอีก ตามนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะอาจจะมีลงไปดูบรรยากาศตามที่ทางคณะเขาจัดไว้ให้เป็นการเลี้ยงอาหารเช้านะครับแล้วก็เราอาจจะมีการไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับยังไงก็ตรงนี้จะหยุดการไลฟ์สดก่อนนะฮะก็เดี๋ยวจะไปต่อ ปีที่3ยังไง ดูบรรยากาศ ท่องเที่ยวในเรื่องของทะเลหมอกนี้ไปก่อนนะฮะ โดรนค่ะ